แบรนด์เราเองนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำเป็นสิวเกิดง่ายเป็นสิวผดสิวผื่นสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์นะคะหรือผิวไม่เรียบมีกระมีริ้วรอยต่างๆนะคะหรือต้องแต่งหน้าเหมือนพี่ไหมคะการแต่งหน้าต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะจะทำให้เราเนี่ยไม่มีสิวค่ะเพื่อนๆถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังมองหาสบู่สักหนึ่งก้อนเอาไว้ดูแลผิวนะคะแนะนำตัวนี้เลยนะคะนี่เป็นแบบในของตัว test ของทางโรงงานก่อนนะคะแต่บอกเลยว่าเราใช้มา2ก้อนแล้วแล้วเรามันถูกใจเรามากๆเลยคือสบู่ตัวนี้ทำจากทับทิมเนาะช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระค่ะแล้วก็มีฮิสฟาเซลนะอะโลเวล่าเนี่ยทำด้วยความลดการอักเสบของผิวโดยตรงใครที่เป็นสิวอะไรต่างๆสามารถดีขึ้นและหายได้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีกลีเซอรีนมีแตงกวานะคะมีใบบัวบกเน้นลดการอักเสบของผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะเพื่อนๆมีรอยดำรอยแดงรอยแตกลายต่างๆไม่ต้องห่วงเลยค่ะดีขึ้นนะคะตั้งแต่ก้อนแรกหน้ามันๆเนี่ยหายมันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะไม่พอเป็นสิวเนี่ยใช้ต่อเนื่องนะถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นสิวสเตียรอยด์ใช่ไหมขอดูรีวิวหน่อยนะ ขอดูใบหน้าหน่อยเดี๋ยวพี่จะดูแลคุณจนกว่าคุณจะหายนะเพราะว่าตัวพี่เองเคยดูแลลูกค้าที่หน้าติดสารสเตียรอยด์มาก่อนพี่เคยขายครีมมากกว่า50กระปุกเคยขายสบู่ล้างหน้ามามากกว่าเป็นร้อยๆก้อนนะคะทุกคน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่ง ที่มีปัญหาใบหน้าโดยเฉพาะเรื่องสิวน้องอยากดีขึ้นน้องอยากหายว่าคุณจะเป็นใครแหละนะพี่ขอเรียกว่าเพื่อนๆละกันถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆที่มาติดตามพี่นะที่เห็นช่องทางนี้เนาะใน YouTube เนี่ยถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งอยากผิวพรรณดีอยากมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราก็มาลองเอาสบู่ตัวนี้ไปใช้1ก้อน155บาทค่าส่งนะคะ50บาทขอคนพร้อมโอนด้วยนะคะขอคนที่อยากจะมาทำธุรกิจร่วมกันกับพี่ด้วยสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับพี่นะคะพี่ก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมาก จำหน่ายตัวแทนทั่วไปก็รับแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมาเป็น dealer คนที่กล้าฝันใหญ่กล้าคิดกล้าทำนะคะเอาคนที่พร้อมรวยนะคะนะสำหรับว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำจริงไหมหนึ่งละนะมาเรียนรู้คอร์สฟรีในการสร้างตัวตนก่อนเนาะ เงินเก็บไว้ก่อนสร้างตัวตนก่อนแล้วจะพามานะหาเงินบนโลกออนไลน์เสกยอดกับอากาศกันค่ะนะโดยที่คุณเก็บทุนไว้ก่อนค่ะโดยที่ไม่ต้องควักทุนเพื่อนๆเลยนะคะเราสามารถมีความรู้นี้เพื่อนๆเริ่มจากเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆจะสามารถจากศูนย์สู่อาจจะได้เงินแสนเงินล้านก็ได้นะต้องมาเรียนรู้ก่อนค่ะนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากทำอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเริ่มลงทุนแค่205บาทรวมค่าส่งเนาะหรือมาเป็นตัวแทนเปิดบิล10ก้อน 1,050 บาทถ้าขายปลีกได้กำไร500เปิดบิลเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันตั้งแต่30ก้อนค่ะ30ก้อนลงทุน 2,000 กว่าบาทค่ะได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะถ้าขายปลีกได้บอกเลยว่า